ก็เป็นการเบิกความไปตามหน้าที่นะครับ ยังไม่จบพรุ่งนี้ก็จะสืบพยานกันต่อ เราก็ได้ทำหน้าที่ กระจายข้อเท็จจริง ถามพยานในเรื่องข้อเท็จจริง ให้กระจ่างขึ้น อย่างเช่นคำว่ากลัวก็ขยายให้ว่า ไม่ใช่กลัวลุงพลเป็นการกลัวผีทำนองนั้นครับ โดยรวมแล้ว ก็เราก็ยังเชื่อมั่นว่า แนวทางการต่อสู้ของเรา ให้เห็นว่าเป็นไปได้ น้องจะเดินตามวิ่งเล่นตามหมาแล้วก็พลัดหลงไป ยังไม่มีประจักษ์พยานคนไหนที่เห็นลุงพลเราอุ้มเด็กไปอุ้มน้องไป แล้วก็ยังไม่มีพยานคนไหนมายืนยันว่า ป้าแตนของผมไปช่วยถอดศพไปทำลายศพหรือไปจัดการศพเพื่อให้เห็นเป็นอย่างอื่นนะ ข้อเท็จจริงยังไม่จบกระบวนความไปได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เราก็ยัง เชื่อมั่น ในจำเลยทั้งสองว่าไม่ได้ กระทำความผิดตามข้อกล่าวหาครับ พยานโจทก์ยังอยู่อีกหลายปากพยานจำเลยก็ยังไม่ได้สืบ เดินทางกันมาเกือบครึ่งทางแล้วล่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้หลักๆได้เท่านี้ เชิญท่านทนายสงกาครับ
ก็คงจะสืบพยานนะที่ผ่านมาเมื่อวานกับวันนี้ก็สืบพยานเต็มวันนะเช้าจนเย็นนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเหลือพยานอีก4ปากที่จะสืบพยานนะครับ ทั้งเช้าและเย็น4ปาก ไม่ทราบว่าจะสืบจบหรือไม่นะครับอย่างวันนี้ กำหนดนัดจริงๆไว้4ปากก็สืบได้เพียง3ปาก นะจนถึงเวลานี้ พรุ่งนี้4ปากก็เช้าตั้งแต่เช้าจนเย็นครับ นะส่วนเรื่อง รายละเอียดลึกๆของพยานเบิกความอันนี้ก็ไม่ขอเปิดเผยนะครับ ส่วนกระบวนพิจารณาของศาลก็เดินไปตามเวลาที่กำหนดนัดไว้ครับผม ก็ประมาณนี้
แนวทางรูปคดีที่เราต่อสู้ไว้ ในข้อกฎหมายก็คือ พยานแต่ละปากที่ถูกสอบสวนไป ไม่ได้สอบสวนกันว่า ผู้ต้องหาคือนายชัยพลกับนาง สมพร แล้วแนวทางหนึ่งที่เรา ชี้ให้เห็นก็คือว่าน้อง ไม่ได้ถูก อุ้มไป แต่น้องอาจจะวิ่งเล่นตามหมาไป แล้วก็พยายามถามให้เห็นมูลเหตุจูงใจ ที่จำเลย จะกระทำ ขนาดฆ่าแกล้งน้องได้ สามหลักใหญ่ๆครับ พยานแต่ละปากที่มาเบิกความเราก็ พยายามซักพยายามถามค้านให้เห็นถึงสามแนวทางนี้ เราก็เชื่อมั่นว่า เรากระจายข้อเท็จจริงให้ละเอียดขึ้น พยานแต่ละปาก เพื่อให้เห็นโดยภาพรวม โดยเฉพาะ มูลเหตุจูงใจ น้องชมพู่ เสียชีวิตแล้วใครจะได้ประโยชน์กับมูลเหตุจูงใจที่ จำเลยทั้งสองจะกระทำเช่นนั้น ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางต่อสู้ของเราครับ ก็ฝาก FC ที่ติดตาม ก็ ยังหนักแน่นเหมือนเดิมยังไปในรูปการเดิมให้ FC สบายใจครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลุงมีอะไร
เห็นลุงพลตอนเช้า ก็เป็นการเบิกความไปตามหน้าที่นะครับ ยังไม่จบพรุ่งนี้ก็จะสืบพยานกันต่อ เราก็ได้ทำหน้าที่ กระจายข้อเท็จจริง ถามพยานในเรื่องข้อเท็จจริง ให้กระจ่างขึ้น อย่างเช่นคำว่ากลัวก็ขยายให้ว่า ไม่ใช่กลัวลุงพลเป็นการกลัวผีทำนองนั้นครับ โดยรวมแล้ว ก็เราก็ยังเชื่อมั่นว่า แนวทางการต่อสู้ของเรา ให้เห็นว่าเป็นไปได้ น้องจะเดินตามวิ่งเล่นตามหมาแล้วก็พลัดหลงไป ยังไม่มีประจักษ์พยานคนไหนที่เห็นลุงพลเราอุ้มเด็กไปอุ้มน้องไป แล้วก็ยังไม่มีพยานคนไหนมายืนยันว่า ป้าแตนของผมไปช่วยถอดศพไปทำลายศพหรือไปจัดการศพเพื่อให้เห็นเป็นอย่างอื่น ข้อเท็จจริงยังไม่จบกระบวนความไปได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เราก็ยัง เชื่อมั่น ในจำเลยทั้งสองว่าไม่ได้ กระทำความผิดตามข้อกล่าวหาครับ พยานโจทก์ยังอยู่อีกหลายปากพยานจำเลยก็ยังไม่ได้สืบ เดินทางกันมาเกือบครึ่งทางแล้วล่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้หลักๆได้เท่านี้ ครับ เชิญท่านทนายสงกาครับ
ก็ ก็คงจะสืบพยานนะที่ผ่านมาเมื่อวานกับวันนี้ก็สืบพยานเต็มวันนะเช้าจนเย็นนะครับพรุ่งนี้ก็จะเหลือพยานอีก4ปากที่จะสืบพยานนะครับ ทั้งเช้าและเย็น4ปาก ไม่ทราบว่าจะสืบจบหรือไม่นะครับอย่างวันนี้ กำหนดนัดจริงๆไว้4ปากก็สืบได้เพียง3ปาก นะถึงเวลานี้ พรุ่งนี้4ปากก็เช้าตั้งแต่เช้าจนเย็นครับ นะส่วนเรื่อง รายละเอียดลึกๆของพยานเบิกความอันนี้ก็ไม่ขอเปิดเผยนะครับ ส่วนกระบวนพิจารณาของศาลก็เดินไปตามเวลาที่กำหนดนัดไว้ครับผม ก็ประมาณนี้
แนวทางรูปคดีที่เราต่อสู้ไว้ ในข้อกฎหมายก็คือ พยานแต่ละปากที่ถูกสอบสวนไป ให้ได้สอบสวนกันว่า ผู้ต้องหาคือนายชัยพลกับนาง สมพร แล้วแนวทางหนึ่งที่เรา ชี้ให้เห็นก็คือว่าน้อง ไม่ได้ถูก อุ้มไป แต่น้องอาจจะวิ่งเล่นตามหมาไป แล้วก็พยายามถามให้เห็นมูลเหตุจูงใจ ที่จำเลย จะกระทำ ขนาดฆ่าแกล้งน้องได้ สามหลักใหญ่ๆครับ พยานแต่ละปากที่มาเบิกความเราก็ พยายามซักพยายามถามค้านให้เห็นถึงสามแนวทางนี้ เราก็เชื่อมั่นว่า เรากระจายข้อเท็จจริงให้ละเอียดขึ้น พยานแต่ละปาก เพื่อให้เห็นโดยภาพรวม โดยเฉพาะ มูลเหตุจูงใจ น้องชมพู่ เสียชีวิตแล้วใครจะได้ประโยชน์กับมูลเหตุจูงใจที่ จำเลยทั้งสองจะกระทำเช่นนั้น ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางต่อสู้ของเราครับ
จ้าเพชรสมรกราบทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามกราบขอบพระคุณ
ก็ฝาก FC ที่ติดตาม ก็ ยังหนักแน่นเหมือนเดิมยังไปในรูปการเดิมให้ FC สบายใจครับผม ขอบคุณครับ
สบายใจได้เลย
สวัสดีครับ
FC สุภูสุท่านจากกราบขอบพระเดชพระคุณเด้อ
ลุงมีอะไรแถลง นะครับ
ก็ขอบคุณ FC นะครับผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกนะครับที่ ยังให้กำลังใจแล้วก็ติดตามนะครับคดี ของ ชมพู่นะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงาน ทนายนะครับสำนักธรรมรังสีนะครับ สำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับโดยนำโดยพี่เบิ้มนะครับท่านสุรชัยจินชัยแล้วก็ทนายสงกาแล้วก็ทีมงานนะครับ ก็ ขอบคุณ ทีมงานมาครับ
ก็จะเสริมอีกนิดหนึ่งนะฮะว่า การทำหน้าที่ของทนายมาศาลทุกนัดครับนะ มาศาลทุกนัด มาครบถ้วนครับ มาครบ ทนายจำเลยที่หนึ่งที่สอง ที่หนึ่งที่สองก็มาครบทุกคนครับทำงานเต็มที่ บางทีมาแถลงนะมาแถลงข่าวหน้าศาลนี่อาจจะมา
อาจจะมาไม่ครบเนาะแต่ก็มาทุกที่จะมาทุกครั้งที่เห็นมาตามนัดจะทุกนัดเลยจะไม่เว้นจากสักนัดเลยเนาะจังใดก็ดีพี่น้องเอ้ยนะสุภูสุท่านเด้อจ้าพี่น้องกราบทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเนาะที่มี ให้ลุงพล และป้าแตนเพชรสมรทีวีกราบขอบพระคุณจ้าพี่น้องสุภูสุท่านเด้อเนาะ บ่เคยทิ้งบ่เคยปะจ้าบ่เคยทิ้งบ่เคยปะกราบขอบคุณแล้วขอบคุณจ้ากราบสวัสดีจ้า เพชรสมรทีวีจ้า